สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาทำกล้วยบวชชีนะคะ กล้วยวันนี้ยายปานจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าที่แก่จัดนะคะ แต่เขาจะมีสีเขียวปนนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ปนเยอะมากนะคะ กล้วยที่แก่จัดนะคะ ก็จะมีกล้วย น้ำตาลทรายค่ะยายปานก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ มีใบเตยนะคะ วันนี้ยายปานจะใส่มะพร้าวอ่อนไปด้วยค่ะ ก็คือเป็นมะพร้าวอ่อน แล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือกะทิของเรานะคะ วันนี้ยายปานจะใช้กะทิกล่องค่ะ เราจะทำยังไงนะคะ ให้กล้วยของเราเหนียวหนึบนะคะ เหนียวแบบ ทำแล้วกล้วยไม่เละค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายปานจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันเลยนะคะ ส่วนกล้วยนะคะ ที่ยายปานเอามาวันนี้2หวีค่ะ ไม่ใหญ่ไม่ เล็กมากนะคะ ก็ ส่วนลูกนะคะ ก็พอดีคำนะคะ ยายปานก็จะใช้กล้วยลูกไม่ใหญ่ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้เองนะคะยายปานจะใช้กล้วยไปนึ่งก่อน ไม่ให้เขามีความฝาด ให้เขามีเนื้อเหนียวหนึบ แล้วก็ตัด ตัดนะคะ เราจะเอาใส่ซึ้งนึ่งค่ะ ก็จะเอานึ่งนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ อยู่ที่ว่ากล้วยของเรานะคะว่าสุกมากสุกน้อยนะคะ ถ้าเขาเขียวมากนะคะ บางคนชอบแบบว่ากิน 20-30 นาทีก็นึ่งได้นะคะ อยู่ที่กล้วยของเราว่าจะสุกไม่สุก แต่ยายปานจะนึ่งประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนถึงจะเอากล้วยนึ่งนะคะ ช่วงที่ รอกล้วยนะคะ เดี๋ยวมา ขูดมะพร้าวไว้ก่อนค่ะ ยายปานจะใช้ช้อนขูดนะคะ เราเอาแต่เนื้อสีขาวๆค่ะ อย่าให้โดนเปลือกข้างในนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะ ทำพอดีคำ ยายปานจะขูดมะพร้าวให้หมดก่อนนะคะ ยายปานขูดเสร็จแล้วนะคะ กล้วยนะคะยายปานนึ่งสุกแล้วค่ะ เย็นแล้วนะคะยายปานก็จะมาปอก จะเหนียวมากเลยนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ ตัดมันค่อยเอาเปลือกออกก็ได้ ตัดตรงหัวท้ายค่ะ ออกนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดอย่างนี้เลยนะคะ จะตัดเฉียงตัดตรงก็ได้ ลอกเปลือกเขาออก นะ เราจะทำพอดีคำ อันนี้เป็นกล้วยสวนนะคะ กล้วยที่บ้าน ลูกเขาก็จะเล็กนะ ยายปานจะมา ตัดกล้วยปอกเปลือกออกให้หมดก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็ได้พอดีคำมาค่ะ เพราะว่ากล้วยของเราลูกเล็กนะคะ ถ้าเราเอามานึ่งนะคะ กล้วยนะคะเขาจะเหนียวหนึบค่ะ แล้วก็ทำให้กล้วยไม่เละด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกะทิกันต่อค่ะ ยายปานจะใช้กะทินะคะ เป็นกะทิกล่องค่ะ กะทินะคะ ก่อนที่เราจะใช้เขย่ากันนะคะ ให้เขา ทั้งหัวทั้งหางนะครึ่งกิโลค่ะ ยายปานจะใช้500 กรัมนะคะ ครึ่งกิโล อันนี้กล่องนี้กิโลหนึ่ง 1,000 กรัม ตาลมะพร้าวค่ะ ใส่นะคะ ให้เขาหอม เขาจะมีรสหอม น้ำตาล มะพร้าวลงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ กะเอานะคะว่าชอบหวานน้อยหวานมากค่ะ ปานจะใส่ไปแค่นี้ก่อน แล้วเราก็มาคน ปานใส่เกลือลงไปนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เราจะเติมทีละนิดนะคะ เกลือไม่เติมเยอะ
ถ้าเราใส่เยอะไปเขาจะเค็มค่ะ จะแก้ยากค่ะ
ละลายแล้วค่ะ ยายปางก็จะใช้ใบเตยนะคะ ใส่ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ ม้วนค่ะ ขยี้เขาหน่อย เขาจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ปางก็ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ไฟไม่ต้องแรง ขยี้เขาด้วยนะคะ ใบเตยเขาจะได้มีกลิ่นหอม โดยนั้นลวงไปเลยนะคะ แล้วเราไปตั้งไฟค่ะ ตั้งเตานะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ เห็นนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ ช่วงนี้นะคะเราก็ชิมตามใจชอบเลยค่ะ
เราจะชิมนะคะ
ชอบหวานชอบมันนะคะ เติม ตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวให้กลิ่นใบเตยเขาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะ ได้กลิ่นหอมแล้วลองค่อยตักขึ้น ได้หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวยายปานก็จะตักออกเลยค่ะ
โอ้
เราจะเอากล้วยลงไปในหม้อเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ เอาใส่ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เคี่ยวไปหน่อยค่ะ ทำกินเองนะคะ
น้ำกับกล้วยนะคะ พอดีกันเลยค่ะ กับมะพร้าวอ่อนของยายปานนะคะ
เน้นมะพร้าวเลยนะคะยายปานทำวันนี้ มะพร้าว2 ลูกอะค่ะ ที่จริงใส่ลูกเดียวก็ได้นะคะ อย่าให้เขาแตกมันนะคะ เดี๋ยวยายปานชิมดูก่อน ให้น้ำกะทินะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยก่อนค่ะ ประมาณ 10 นาทีอะค่ะ อย่าให้เขาแตกมันนะคะ ข้นเลยนะคะ เราใส่ มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย ค่ะ นี่นะคะ ตักได้เลยค่ะ ตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่นะคะ กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะคะ ลองไปทำทานดูค่ะ กล้วยของเราก็เหนียวหนึบด้วยนะคะ มะพร้าวอ่อนของเรา หอมด้วยค่ะ ทั้งน้ำกะทินะคะ ทั้งมะพร้าวอ่อนนะคะ เข้ากันได้ดีเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ